BaNANA รีวิวคลิปนี้เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานด้านกราฟิก Content Creator กับ Lenovo Yoga Pro 7 ว่ามันดีอย่างไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้นายสนุกเกอร์จะเล่าให้ฟังครับ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะพูดถึงเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ เรามารู้จักกับคุณสมบัติของโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับงานด้านกราฟิก Content Creator ครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อแรกครับ CPU ต้องมีประสิทธิภาพสูงครับจำเป็นต้องมี Core และ Thread ที่เยอะครับ เพื่อการ render ที่รวดเร็ว และจำเป็นต้องมี Clock Speed ที่สูงครับ ในการทำงานนั้นจะทำให้เครื่องประมวลผลได้เร็วครับ และอีกอย่างครับ CPU จำเป็นต้องมีหน่วยประมวลผล AI ที่จะทำให้การทำงานด้านกราฟิกนั้นไหลลื่นสุดๆ 2 ตัวแรมครับต้องมีความจุที่เยอะครับ อย่างน้อยๆคือต้อง 16 กิกครับ และจำเป็นต้องมีระบบบัสที่สูงทำให้การตอบสนอง และการเปิดโปรแกรมขนาดใหญ่นั้นทำงานได้อย่างราบรื่น 3 จอภาพต้องเหมาะกับการทำงานด้านกราฟิก โดยจะต้องมีความละเอียดที่สูง และให้สีสันที่สดสมจริงและเที่ยงตรงครับ ดังนั้นตัวจอนั้นจะต้องมีความละเอียดอย่างน้อยๆคือ 2K ขึ้นไปครับ และขอบเขตของสีครับจำเป็นต้องมีขอบเขตสีแบบ DCI-P3 ตั้งแต่ 97% จนถึง 100% จึงจะเหมาะกับการทำงานด้านกราฟิก และจำเป็นต้องมีค่า Delta E ต่ำกว่า 2 หรือดีกว่าครับ เพื่อความแม่นยำในการแสดงผลสี หากจอไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครับก็อาจจะไม่เหมาะกับการทำงานด้านกราฟิกแบบมืออาชีพ 4. การ์ดจอต้องมีประสิทธิภาพในการประมวลผลภาพที่สูง และจำเป็นต้องมี memory หรือตัวแรมที่เยอะเพื่อการทำงานด้านกราฟิกที่รวดเร็ว และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ครับ ระบบระบายความร้อนต้องดี เพื่อรีดประสิทธิภาพในการทำงานออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และนี่คือคุณสมบัติของโน้ตบุ๊กสายงานด้านกราฟิกและ Content Creator ครับ แต่โน้ตบุ๊กที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครับ เรามักเจอใน gaming โน้ตบุ๊กครับ ที่มันทั้งหนาทั้งหนักและก็ใหญ่ครับ มันจะมีบ้างไหมครับ ที่โน้ตบุ๊กที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครับ ที่มีดีไซน์ที่บางเฉียบน้ำหนักเบาและพกพาได้ง่ายคำตอบก็คือมีครับกับเจ้านี่เลยครับ Lenovo Yoga Pro 7 เริ่มกันด้วยสเปคครับ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ ใช้ CPU ตัวแรงจากค่าย Intel ครับ กับ Core i7 13700H ครับ ที่ให้แกนประมวลผลมากถึง 14 core 20 thread ครับ และยังมี Clock Speed ที่สูงเป็นพิเศษครับ อยู่ที่ 5 GHz เป็นความเร็วแบบสูงสุด และมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล AI ครับ ตัวแรมจัดเต็มมากครับ 16 กิกบัต 5,200 เมกะเฮิรตซ์ให้การทำงานที่หนักได้อย่างรวดเร็วไม่ผิดหวังสำหรับ Storage ครับ เป็น M.2 Gen 4 ครับ ให้ความจุที่ 512 กิกะไบต์สำหรับหน่วยประมวลผลด้านกราฟิกครับ จะมี 2 ชุดด้วยกันครับ ตัวแรกครับ Intel Iris Xe ครับ ที่อยู่ในตัว CPU i7 ตัวนี้ครับ สามารถทำงานด้านกราฟิกได้อย่างรวดเร็วครับ และยังมีการ์ดจอแยกอย่าง NVIDIA GeForce RTX 4050 ที่ให้หน่วยความจำถึง 6 กิกะไบต์สำหรับการทำงานด้านกราฟิกระดับสูง หรือการเล่นเกมหนักๆ ระดับ Triple A ก็สามารถเล่นได้ และสำหรับจอภาพตัวนี้ Professional เหมาะกับงานด้านกราฟิก Content Creator มากครับ เพราะขนาดจอภาพให้มาที่ 14.5 นิ้ว เป็น panel แบบ IPS ที่ให้สีสันสดสมจริงครับ และมีความละเอียดในระดับ 3K ครับ ละเอียดมาก มาพร้อมกับขอบเขตสีแบบ DCI-P3 แบบ 100% และยังให้ค่าความเที่ยงตรงและแม่นยำของสีครับ ด้วยมาตรฐาน Delta E ต่ำ1ครับ ซึ่งถือว่าตัวนี้เนี่ยสีเนี่ยตรงมากๆ และยังให้ค่า refresh rate สูงครับถึง 120 Hz สำหรับการเล่นเกมบ้าง แถมยังถนอมสายตาด้วยครับ ด้วยเทคโนโลยี TUV ครับทำให้เราเล่นนานๆ แล้วใช้งานนานๆแล้ว ช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการทำงานเป็นระยะเวลานานๆ อีกต่างหากสำหรับระบบระบายความร้อนของเจ้าตัวนี้ก็ดีมากครับเขาให้พัดลมมาถึง 2 ตัวครับ ผ่านช่องระบายความร้อน 2 ช่องครับ และยังมีเทคโนโลยี AI Engine Plus ครับ ที่จะทำให้การระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยม และดึงประสิทธิภาพการทำงานของฮาร์ดแวร์ออกมาได้เต็มแบบ 100% สำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับดีไซน์นั้นบางเฉียบครับมีความบางเพียงแค่ 15.6 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ส่วนวัสดุการผลิตรอบตัวเครื่องครับก็ทำมาจากอลูมิเนียมครับ ให้ความแข็งแรงทนทานอีกต่างหาก และถ้าเห็นบางๆแบบนี้ครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทานครับ เพราะตัวนี้ครับได้ผ่านการทดสอบความทนทานทางการทหารครับ หรือที่เรียกว่า Military Standard 810H ซึ่งการันตีเรื่องความทนทานได้อย่างแน่นอนครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบมากกับโน้ตบุ๊กเล็ก ๆ บางๆ แบบนี้ครับ เริ่มด้วย USB Type A ให้มา 1 ช่องครับ USB Type C with Thunderbolt อีก 1 ช่องครับ ซึ่งเป็น Thunderbolt เวอร์ชัน4นะฮะพอร์ตอีก 1 ช่องครับ เป็น Type C แบบ PD Charge ตามมาด้วยพอร์ต HDMI มาให้ 1 ช่องครับ และสุดท้ายครับ AUX 3.5 มิลลิเมตรอีก 1 ช่องสำหรับสเปคและดีไซน์ถือว่าตอบโจทย์สายกราฟิก Content Creator เอามาก ๆ ครับ แต่มาดูประสิทธิภาพกันบ้างครับว่าตัวนี้จะมีความสามารถในการทำงานได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และการทดสอบแรกครับ เป็นการทดสอบการ render ผ่านโปรแกรม Cinebench R24 ครับ เราจะมาดูคะแนนครับ 822 คะแนนครับ ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนการ render ที่สูงมากครับ เกิดจาก CPU นี่แหละครับ ที่ให้แกนประมวลผลถึง 14 core 20 thread และ clock speed ที่สูงในระดับ 5 GHz จึงทำให้มีคะแนนที่สูงมาก ซึ่งการ render ภาพและวิดีโอนั้นมั่นใจโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้แน่นอนสำหรับงานตัดต่อในระดับ 4K ก็เป็นเรื่องสบายๆครับสำหรับ Intel Core i7 13700H ครับ และยังมี AI นี่นะครับที่ช่วยให้งานตัดต่อวิดีโอนั้นราบรื่นครับ ต่อให้เป็น 4K ครับ เราก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างรวดเร็ว จะแก้ไข จะแปลงไฟล์ หรือแม้กระทั่งการเกลี่ยสีเกลี่ยแสงต่างๆ นั้นก็ทำได้อย่างรวดเร็ว และสิ่งที่ยืนยันความแรงของเจ้า CPU ตัวนี้ครับ นั่นคือการ Export ครับ เรา Export ไปด้วยสามารถดู YouTube ไปด้วย และสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นครับ ซึ่งการ Export วิดีโอระดับ 4K ครับ ความยาว 20 นาทีครับ ก็ใช้เวลาในการ Export เพียงแค่ 18-19 นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากกว่าโน้ตบุ๊กที่ผมเคยจับมาหลายรุ่นมากๆสำหรับการเล่นเกมครับ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่เกมออนไลน์ทั่วไปครับจนไปถึงเกมที่กินสเปคเยอะๆ อย่างเกมระดับ Triple A ครับ ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นๆครับ โดยที่ผมทดสอบมาครับ เกม PUBG นั้นสามารถทำ frame rate ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 120 เฟรมเลยครับ กับการตั้งค่าแบบ medium บนความละเอียดแบบ Full HD ก็สามารถเล่นได้แบบ ลื่นๆ ส่วนเรื่องระบบระบายความร้อนครับถือว่าทำได้ดีมากๆครับมีเสียงที่เงียบไร้เสียงรบกวนและก็คุมความร้อนได้ดีครับก็สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สรุปให้ฟังดังนี้ครับ Lenovo Yoga Pro 7 รุ่นนี้ครับเป็นโน้ตบุ๊คที่คุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งานและน่าใช้มากครับสำหรับงานด้านกราฟิก Content Creator และยังสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นๆครับกับการรับประกันนาน 3 ปีแบบ On-Site Service พร้อมกับการรับประกันอุบัติเหตุนานอีก 1 ปีครับไม่ว่าจะเป็นทำตกหล่นน้ำหกใส่ไฟช็อตฟ้าผ่าเคลมได้ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้งนาน 1 ปีครับในราคาเพียงแค่ 51,990 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถแวะชมและซื้อสินค้าได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาทั่วประเทศครับหรือช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ก็ได้ครับผ่าน www.bnn.in.th หรือช้อปปิ้งผ่านช่องทางออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางครับ BN Online Application ทั้งระบบ Android และ iOS สำหรับ BaNANA รีวิวคลิปนี้ครับผมนายซุนเกอร์จะต้องลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ